สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
ได้ ลาบเนื้อจ้าพี่น้องจ้า ก้อยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะมาจ้ะแซ่บๆนำกันพี่น้องแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือกันละจ้า
มาจ้าพี่น้องจ้า
ที่รักมากินด้วยกันจ้ามาจ้าพี่น้องจ้าบ่กินกับที่รักก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง
จ้า
จ้า โอ้มีเรื่องมาคม
จ้า มีหอดเพียคมให้พี่น้อง
แม่น
จ้า คม
มาคมกับใส่จังซี่เลย
คมเสียบ
ค่ะ อ่ะ
ใส่มะระเข้าไป
พี่น้อง ผักแพรวจ้ะ แซ่บ แซ่บป่ะแม่ ผักแพรว
หอมผักแพรวห่วยๆ ผักแพรวนี่กลิ่นขึ้นจมูกเลยจ้ะ หอม
กระเทียม
นี่ละจ้ะ เนี่ย
มะระขี้นกจ้ะพี่น้อง เนาะ เห็นบอกกระเทียม มันกันดีพี่น้อง เนื้อปากเนื้อข้ามเก็บคือเก่าพี่น้อง แก้วขมพี่น้อง เฮ็ดไว้ตั้งหาก
มะระกับหน่วยพอกินนะพี่น้อง
แซ่บนะแม่
จ้ะ
เผ็ดเด้พี่น้องลูกโดดบ่แม่นว่าบ่เผ็ดจ้ะว้าคำใหญ่ๆไปโลดจ้ะ หิวมากอะ สอดใส่สอดใส่พี่น้องเอ้ย เป็นไงแม่
แซ่บ
เฮียเจ้าก็มันก็แตกแห้ง
จ้ะทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้อง
ว้าฮูฮาฮูฮาอยู่บัดพี่น้องสิว่าโอ๊ย กินไปนี่แม่น คือว่าเสียงปากเสียงหยังนี่เนาะ ดีปี
ดีปี
ดีปีกับพริก
อ๋อบ่จ้ะ
เฮ้ย ก้อยเนี่ย ใส่กระเทียมพร้อมใหญ่บ่
เข้ากันอำลำ
เข้ากันอำลำจ้ะ มะระขาวจั๊วะ
มันสุก
บ่จ้ะ เอาน้ำ กินแล้วเอากะ นั่งเฝ้าแม่เจี๊ยบจ้ะพี่น้อง เป็นหมู่กันนะจ๊ะ พี่น้องมากินนำก็สิแซ่บเนาะแม่เนาะ
จ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ
ลาบเนี่ย ลาบงัวกินหลายๆ คน
แซ่บจ้ะ
แซ่บเด้อพี่น้อง ขม เห็ดบ่ค่อยขมจ้ะ นี่กะเห็ดเพี้ยขมต่างหากเลยพี่น้อง
จ้ำใส่ข้าวเนาะ แซ่บไปเลยเนาะ
เอา คือเห็นจ้ำอยู่ คือบ่จ้ำใส่ข้าวเห็นเนาะ จึงเนาะอยู่ เนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ
กินบ่สิป้อน
บ่
อ๋อ แซ่บพี่น้องจ้ะ นั่งเฝ้าไปมันเป็น เยี่ยมกว่าเลยจ้ะ
เผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ สิกลัวเลยพี่น้องเบิ่ง บ่แม่นน้อยๆ เลยพี่น้อง เนื้อนี่ 8 โลเลยจ้ะ พี่น้อง ทอนไว้จ้ะ
โอ้ย แซ่บพี่น้องจ้ะ
เอา <laughs> พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยจ้าพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณจากใจแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบนะพี่น้องเนาะ ฝากช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ